สวัสดีค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้วันอยู่ที่ร้านต้นไม้บ้านกระทิงนะคะ มาซื้อต้นไม้ ผักและผลไม้ไปปลูกเพิ่มนะคะ ที่นี่ก็จะมีผักและผลไม้นะคะ ขายเยอะมากนะคะ สามารถมา
ก็ผิด
เลือกซื้อ
นั่นแหละเขาจิ
ไปปลูกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหมากเตี้ย มะพร้าว ต้นทุเรียน ฝรั่งหงเป่าซือนะคะ และมีเยอะแยะนะคะที่สามารถนำไป ปลูก ตามสวน ตามไร่นะคะ แต่ส่วนมากที่นิยมมากก็จะเป็น ทุเรียนภูเขาไฟ ที่ขายดีมากที่ร้านนะคะ ทุเรียนต้นเท่าไหร่คะตอนนี้
ทุเรียนสองร้อยสามสิบบาทครับ
อืมค่ะ ทุเรียนสองร้อยสามสิบบาท
หมอนทอง สองร้อยสามสิบ
เป็นหมอนทองหมดไหมคะ
ครับหมอนทองหมดเลย
อ๋อเป็นหมอนทองหมดนะคะ แล้วก็จะมี ต้นไม้
ตัวสวย
เยอะมากนะคะที่
ตัวสามร้อย
มา จำหน่ายให้กับลูกค้าเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
แค่ตัวก็จะว่าสามโล
มีต้นมะม่วง มีละมุด มีเยอะมากนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นลูกค้าประจำที่นี่นะคะ มีสะเดา สะเดาขายต้นเท่าไหร่คะตอนนี้
ฮะ
สะเดาค่ะ
สะเดามีแปดสิบมีร้อยหนึ่งครับ สะเดามันกับสะเดาทวาย
สะเดา สะเดาทวายกับสะเดามันนะคะ แปดสิบบาทร้อยหนึ่งมีมะขาม มีเยอะมากนะคะ มี พวก มะนาวมะกรูด มีไผ่ จำหน่ายทั้งผักผลไม้ดอกไม้นะคะ มีเยอะมาก ราคาไม่แพงนะคะ นี่ก็จะเป็นสะเดา ทวายกับสะเดามัน แปดสิบร้อยหนึ่งที่เจ้าของร้านบอกเมื่อกี้นะคะ มันก็จะพาท่าน
เขา
มา ชม
เนี่ยเขาสาม อย่าง
ผักขะแยงนะคะ ไว้ใส่พวกแกง
เจ้าต้นใหญ่สองร้อยห้าสิบ
กลิ่นก็จะหอมมาก เกิดตามพวกท้องทุ่งทุ่งนา แต่ว่าสมัยนี้ก็จะนำมาจำหน่ายใส่
ของยัง
กระถางหรือว่าบางท่านก็
ว่าไทย
ใส่ถุง ปลูก
ไทยแบบก็ที่ว่าจะพอน้อยเดียวตัวหอม
ตาม ฐานที่ต่างๆ ก็จะมีพวกมะละกอนะคะ และที่สำคัญก็จะมี ใบชะอม ต้นชะอม ใส่แกง และที่หายากที่ วันได้ซื้อไปปลูกส่วนมากก็จะเป็น พวก ต้นหมาน้อยนะคะ ที่นี่จะมีต้นหมาน้อยจำหน่ายด้วย ปีก่อนได้ซื้อไป ถุงละ ยี่สิบบาทนะคะ ต้นหมาน้อย เครือหมาน้อย ที่ร้านบ้านกระทิงก็จะมีจำหน่าย เพราะว่าเครือหมาน้อย หายากแล้วในปัจจุบันนี้
ไทย ไทย
นี่ก็จะเป็นต้นหมากนะคะ
ไทยไทยที่บ้านไทยมอ ไทยที่เป็นแบบ
หมากเตี้ยหมากสูง ต้นสตอ มีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านว่าเครือหมาน้อยขึ้นหรือยังนะคะ ปีนี้ เอ๊ะเครือหมาน้อยปีนี้ราคาเท่าเดิมไหมคะ สามบาทนะ อ๋อ ยี่สิบบาทนะคะ เครือหมาน้อย วันนี้วันก็จะซื้อไปปลูกสัก ถุงหนึ่งยี่สิบบาท นำไปไว้ที่สวนหลังบ้านนะคะ แล้วก็ทำ
ผักหวานป่าก็มีเนี่ยผักหวานป่าสามสิบบาท
ที่ไต่นะคะ ให้เครือหมาน้อยขึ้น ผักหวานไหนคะ
ผักหวานป่า
ตรงไหนคะ
อันนี้ นุ่ม
ผักหวานป่า นี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อ นี่ก็จะมีผักหวานป่าด้วย ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบห้าสามถุงร้อย
สามถุงร้อย ผักหวานป่า สามถุงร้อยนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะซื้อไปปลูกด้วย แต่สนใจก็คือ เครือหมาน้อย เป็นผักป่าที่ปลูกยาก หารับประทานยากแล้ว ก็จะซื้อไปด้วย มะละกอเดี๋ยวนี้ถุงเท่าไหร่คะ
อันนั้นละกอเตี้ยถุงละสามสิบบาท
อ๋อ มะละกอเตี้ยมีพันเตี้ยนะคะ
ต้นถุงนี้พวกนี้
สามสิบบาท
สิบบาท มีฮอลแลนด์มี
มะละกอหน้าร้านนี้สามสิบเหรอคะ
ตัวนั้นสามสิบตัวนี้สิบบาท
อ๋อ ตัวนี้ ทั่วไปไม่ใช่เตี้ยนะคะ
ดำเนิน ไปอยู่ทางโน้นมีป้ายไปดูทางโน้น
มะละกอดำเนิน สิบบาทนะคะ
ไปอยู่ข้างหน้ามีป้าย
สิบบาททุกต้นนะคะ มะเขือสิบบาทไหมคะ มะเขือก็
เจ้าพระยา
สิบบาทเป็นมะเขือเจ้าพระยานะคะ เยอะมากเลย ถุงละสิบบาทนะคะ
โฆษณาซื้อโฆษณาแล้วซื้อต้นไม้ลงต้นไม้ผมมาจะเกลือเลยมาเลย
สนใจผักหวานนะคะ ผักหวานป่าสามถุงร้อย เดี๋ยววันหลังแวะมาซื้อผักหวานป่า อันนี้เป็นผักอะไรคะ
อันนี้ผักแพรว
ผักแพรว
อันนี้โหระพา
ถุงเท่าไหร่คะ
สิบบาทผักแพรวสิบบาท
อ๋อผักแพรวสิบบาทโหระพา
อันนี้ อันนี้สามสิบห้าสามต้นร้อย
อ๋อ สามต้นร้อย โหระพา
โหระพา
มะละกอก็ถุงละสิบบาทนะคะ
มะเขือพวงก็สิบ
มะเขือพวงสิบบาท อันนี้เป็นต้นอะไรคะแบบนี้คะ
อันนั้นมันเป็นต้นเข้าพรรษาเป็นดอกไม้ป่า
อ๋อ เป็นดอกไม้ป่าต้นเข้าพรรษา
ถุงละเจ็ดสิบบาท
ถุงเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบบาท
ถุงละเจ็ดสิบบาทนะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นดอกไม้ที่
มันคือแก่แล้ว
ไม่เคยเห็นนะคะ
ยอด
หายาก
ลูก นี่ก็คือมาใหม่ ผมยาวว่าหนึ่งนานี่แหละ
อันนี้เป็นดอกอะไรคะ
ดอกบัวสวรรค์
อ๋อ ดอกบัวสวรรค์นะคะ
กระเจียวกระเจียวยุ่ยเจียวภาคภาคกลางภาคเหนือ
มีสินค้าเยอะมากนะคะ พาท่านชม ยังไม่ทั่วนะคะ เพราะว่าฝนใกล้ตกแล้ว แต่ที่ขายดีมากก็จะเป็น ทุเรียนนะคะ สองร้อยสามสิบบาท เป็นทุเรียนหมอนทอง ที่เขตอำเภอขุนหาญนิยมไปปลูก เป็นทุเรียนภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ จะขายดีมากเลย สองร้อยสามสิบบาท
สี่ สี่ร้อยพอดีครับ
ค่ะวันนี้วันก็ได้ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วนะคะ ก็พาท่านนะคะ
แค่สามร้อยแปด
แวะมาชมและ มาดู ผักผลไม้ราคากันเองนะคะ
ไม่มีแล้วราคา
ที่บ้านกระทิง ร้านต้นไม้ติด ถนนใหญ่อำเภอขุนหาญ
เดียว
จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันขอบคุณมากนะคะ
ไปเมาเมาเมามากไปบ้านเลย แล้วไม่ทัน สองเลย มันจะท่าแบบนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ
ของท้ายอ่ะคือแล้วนะ